มันคือตัวช้าง mammoth
นี่คือตัวอะไร
อันนี้ตัวอะไรครับ
สิงโต
สิงโตหันหน้ามาหน่อยสิงโตอ๋อสิงโตเรียกว่า
ตัวเนี่ย
สิงโตตัวเมียเหรออันนี้สิงโตผู้ชายอยู่ไหนครับ
ไม่
สิงโตผู้ชายสิงโตตัวผู้อยู่ไหนสิงโตตัวผู้สิงโตตัวผู้อยู่ไหนหยิบมาดิ สิงโตตัวผู้อยู่นี่ไง อ๋ออันนี้มันตัวเด็กเดี๋ยวพ่อดูหน้าใกล้ๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวตัวโตล่ะสิงโตตัวโต
ฟันเหลือง
ไฟเหลืองไม่ยอมแปรงฟันอ้าวต้นน้ำหยิบตัวอะไรมาครับ อันนี้อะไรยีราฟอ้าวต้นน้ำหยิบตัวอะไรอ้าวมีตัวอะไรอีกพี่ก้าไล่มาแพะ
แพะ
แพะแล้วตัวอะไรอีก อันนี้มันไดโนเสาร์นี่มันไม่ใช่สัตว์ป่าอันนี้สัตว์ป่าอยู่ไหนอีก บนโต๊ะเราเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ยีราฟ
ยีราฟเด็ก
มีตัวไหนหมีอยู่ไหนหมีพอเห็นหมีนี่พี่เห็นหมีตัวหนึ่งหมีสีดำ ดูโอ้ยอยู่นิ่งๆก่อนให้เพื่อนๆดู หมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วตัวไหนอีก อันนี้จะเป็นเป็ด
ติดตัวอ้วน
อันนี้เป็ดเป็ดจริงๆก็มีนะเรามีเป็ดจริงๆอยู่ไหนนะเป็ดตัวไหนตัวเป็ดจริงๆอันนั้นไม่ใช่เป็ดอ้าวอันนี้อะไรเนี่ย
ควาย ควาย
ควายอ๋อควาย อ้าวตัวน้ำป้อนอาหารสัตว์อ้าวนี่ตัวอะไรครับเนี่ย ฮิปโปโปเตมัส โอ้
บก
ซิบอันนี้อะไรเนี่ยเสือ แล้วก็ มีอะไรอีกลูก นี่อะไรเนี่ย กะ
กวาง
ไม่ใช่กาเซลไม่ใช่เหรอ กวางหรือกาเซล
เขามีกวางอยู่ตรงนู้น
นี่แล้วก็ตัวไหนนะม้าลายไหนม้าลายพ่อเห็นม้าลายอยู่ตัวหนึ่ง
อันนี้
ไหนม้าลายมาให้เพื่อนเพื่อนดูซิม้าลาย หันหน้ามาหน่อย ด้านข้างคือ แล้วก็มี
มีอะไรอ่ะ
ยีราฟ เอาช้างเรามีหลายตัวเนี่ยเรามีทั้งช้างตัวเล็กตัวใหญ่เลย ไหนหยิบมาสักคู่หนึ่งซิอันนี้ช้างอะไรเนี่ย มีช้างแอฟริกาหรือเปล่า elephant
อันนี้ใช่คาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิแล้วก็ หมูนี่มีหมู หมูในหมู
เอา หนูอยากเอา ตัวนี้ก่อน
อันนี้
แหละ
แรดไหนสุดท้ายพี่ก้าอุ้มไอ้นี่สิช้าง mammoth ตัวใหญ่มาดูใกล้ๆสิไหนอุ้มมาสิ ช้าง mammoth ตัวใหญ่โอ้โหมันตัวใหญ่มากเลย มาใกล้ๆหน่อยหันหน้ามาสิโอ้ยใกล้ไป อ๋อ ออกไปไกลๆหน่อยว่ามองไม่เห็น นี่ โอ้โหช้าง mammoth โอ้โห โอ้ นี่ช้าง mammoth ตัวนี้นี่สวยมากเลยนะ โอ้แต่จริงๆมันมีเสียงด้วยแต่ว่าเราทำมันพังไป บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบายตัวน้ำ บ๊ายบายบ๊ายบาย